สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับผม M2CAR รถบ้านมาร์เก็ตนะครับ วันนี้มากับแจ๊สนะครับ เป็น Honda Jazz 1.5 SV ตัวท็อปสุดนะครับในรุ่นนะครับ ตัวนี้ออโต้มีรุ่นไหนดูแล้ว เดี๋ยวมาดูออปชั่นข้างในครับว่าเป็นยังไง ภายนอกเป็นไง เดี๋ยวเข้าไปชมกันครับ เป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับ Honda Jazz 1.5V นะครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะครับ ใช้เงินออกรถแค่ 9 บาทนะครับคันนี้นะครับผมก็ทำไมผมใส่ชุดนี้ครับชุดไรเดอร์ไรเดอร์ก็ออกรถได้นะครับ เพียงแค่มีทวิ50ครับก็มาออกรถกับเราได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสำหรับใครที่ทักมาหาผมนะครับ มาจาก TikTok นี้นะครับ มาจากคลิปนี้ผมลดให้ไปอีก 10,000 บาทนะครับ ทักเข้ามาครับ แล้วเจอกันคันหน้าครับผม